ครับสวัสดีครับ
เฮ้ยผู้ใดเอามีดมากรุณารับผิดชอบเรื่องมีดหาย
จักบ่หูน้ำเด้อ
มีดในครัวหาย
เบิ่งเอาไว้เด้อนี่แบตเด้อ
บาวนูออกมา
เราจะมาพาบักสมกิน
อันนั้นตัว
ถ้ามันหายก็ให้นุซื้อมาให้ไหม
หมดไปลุงวาง
เราจะมาพาบัก
นี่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 
สิบแปดเซนเด้อ
สมกิน
โน่โน่พานี่ลูก
ห่วย
สิบแปด
โอ
สิบหกสิบหก้
โน่ จะมาพาทำไม
วันนี้มีช่างบินด่วนจากกกอก
สิบหกสิบหก เพราะว่าจะเฮ็ดขั้นบนขั้นล่างให้หัวหน้าตัดออกคันหนึง
ไอซิดจะมาคือข่อยบ่
สิบหกบ่เส้นหนึ่ง
บ่ไอซิด จะมาคือข่อยอยู่บ่มากันถ้ามันมาผู้สาวอัน
ฮะ เส้นไหนสิบหก อีกเส้นนี้บ่
ลุงฟางกกอกมาช่วยงาน
แกเมียนบักแก้วมังกรให้กิน
ห่วย
นะคะ
เอา
สี่หกแปดสิบ
จริง
สองสิบสี่สิบหกแล้ว
ฮะ
ๆชอบชอบผู้สาวที่
เนี่ย สิบหกบ่
แกะเมล็ด
อ่ะพ่อหมดเพื่อนเอาไปให้ลุงฟังโนนเด้อ
แก้วมังกรให้กินเนี่ย
จริงนะ
จริง
โอ้ยไข่เนาะ
มาตัดอันนี้
ลุงหวังมานี่
ง่อยอาเลียเหรอ
กองเฮากองคนกับบริษัทแบบนี้
เออ
อืม
อาชัยกินไปแล้วลูกหนึ่งกัดงับงับ
จัดยังอ่ะ
แก้วมังกรแหละ
แค่ผู้สาวอั่นแค่ผู้สาวแกะในแก้วมังกรให้กิน
ตัวไหนก็จะว่านะ
สองสาม
ก็ได้มาข่อยกับมารวดมาแกะ
แมน
แกะเมล็ดแก้วมังกรให้ค่อยกินนะถ้าใคร
ว่า
มันเป็นชิ้น
ชอบค่อยนะ
พี่เฟื่อง
เล็กๆหน่อยดิ
หนูจะบอกสูตร วิธีกินผลไม้ยังไงให้อ่อน
แม่เด้งไม่เห็นหยังวะ
เอาได้แล้วบ่
วัย
ป้าดกินแบบไหน
โอ้เด้งไม่อีหยังเว้ย
ให้เยาว์วัยลง
กินแบบไหน
อยากเบิ่ง
องุ่นก็กินก็ไม่ต้องค่ายเม็ดเด้อ
เบิ่งเพิ่นแหน่เห็นว่าก็ได้ซ่องดังเด้น่ะ
กินทั้งเม็ด
ยามกินทั้งเม็ดเลย
พากินดู
อืม
เอาเนี่ยเอาเนี่ยมาแกะ
ไปอ่านมึงเด้อ
มาแกะเม็ดแก้วมังกรให้กินได้นี่
พี่กินทั้งเม็ดเลย
กินง่ายมันจะได้เด็กลง
บอกว่าข่อยบ่มากินเม็ดมันแกะให้แหน่
สมองเด้สมองเด้เด็กลงอ่ะ
มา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 
หวานหวาน
มันไม่นา
หวาน
อ่ะ
มาแกะให้กินแหน่เฮ้ย
กิน
แกะในมันออกมันกินแหน่
เอาอันนั้นมันเหล็กอะไรอ่ะ
ป้าดพานางหนีบเด็กพี่น้องเอ้ยบังเอาโลดพานางหนีบเด็ก
อะไรเนาะอืมรู้นี่
จับเล็กใช่กันนี่นะพี่
มันคือหยัง
พี่จะ
หวาน
ตลับเมตรอะวางพี่
แก้วมังกร
กินแบบไรเท่า
ไม่ถ้าถ้าเหล็กมันงอไม่เท่ากันทำไง
โอ้ยมันหวานเนาะพ่อทำไมไม่กินอันนี้เนี่ย
ถ้านั่งดัดเหล็กนะ FC
ส้มเนี่ย
เท่ากันยัง
เป็นตะซันตึก
น่าจะเท่ากันนะพี่นะ
โอ้มันชม
ได้ร้อยสั้นเนี่ย
อืม
ไปไปทางไหน
โอเคเสร็จแล้ว
เอาไปอยู่บ่
โอ้เสียได้กันแล้วเนี่ย
โอ้
มันงงหรอก
เป็นตะซันตึกได้ร้อยสั้นเนาะ
แน่มาเลยพี่คุ้งคอยอีก
ใช่มันคนละเซนเซน
อันนี้เอาไปก็จะเอามัดข้างกันก็ได้สี่เซนเลย
เอาวัดวัดโลดวัดโลดวัดโลดเอามาวัดเอามาวัดก่อนเส้นหนึ่ง
วัดก่อนวัดก่อนวัดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวคนเอามาวัดเส้นหนึ่งก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยววัดก่อนวัดก่อนเส้นหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวแบบ
โอ้
เอาไปสี่เส้น
รีบไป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 เร็ว
ทำไมไวอย่างนี้
อืม ไปไหน
ตาเดียว
โอ้เปลี่ยน
หาร่มเหรอ
โอ้อนุยึดตัวเฮย
ได้กี่ร้อยคลิปแล้ววันนี้
อนุวิยึดเฮยนุบอลกุยยืงเป็น
สองสามสี่
อืม
ครับ
อะไรนะยุ่งปุ้ยไงอะไรเลยก็ยุ่งปุ้ยอีกแล้ว
นู่นถามแอน
มันก็ได้จะ
อมอมเลยนี่ก็ยุ่งปุ้ย
คลิปวะ มันก็ได้หนึ่ง
โอ้ยนู่นหนึ่งคลิปเท่ากับพี่ร้อยคลิป
สองสามสี่ห้า มันก็ได้ห้าคลิป
โอ้พี่ตื่นมาจะตีเท่าไหร่
ประมาณ
ตื่นมาเฮ็ดงานกันเลยเฮ็ดงานไปกับถ่ายคลิปไปนะวาดไปกับถ่ายคลิปไปนั่น
แอนอยู่เนี่ยสบาย
ก็ก็ได้หาคลิปหนึ่งมา
ตื่นมา
โอ้โหได้ตั้งห้าคลิป
พอดีมันเมื่อเช้ามันมีรถเนี่ยเขาขน
ห้าคลิปดูก็หลักหมื่นแล้ว
ดอกไม้มา เออเราก็ได้ต้อนรับเขา
ไปเถอะเอานี้ได้ไหม
เขาเห็นคนเดินออกมาแล้วเขาจะขับรถออกมาเลยเขาจอดอยู่มองนู่น
ผ่านบนผ่านล่าง มันก็หักไปสองขันบ่ล่ะ
ไป
คนที่มาส่งดอกไม้
หักไปที่ เดี๋ยวบอกว่า
เขาก็เห็นเขาก็เห็นแอนปุ๊บพี่เฟื่องแกก็ขับรถเข้ามาเลยไง เออ แกก็เลยมาบอกว่า ใช่ใช่ที่นาของคุณลุงไหมบอกว่าใช่ค่ะ
ก็หาคอยตีหา
อืมนั่นแหละเขาบอกว่ามีเบอร์มีเบอร์
เอาอันนี้เอาไปอยู่บ่เนี่ย
อ๋ออ๋อเดี๋ยวอ่ะจอดทานนี่แล้วเดี๋ยวเพิ่นก็มาอะไรอย่างงี้
มาไปใส่เอ้า
เอาคือบดัด
คือคือว่ามันข้านอยู่นี่เพิ่นก็ถือไป
ไปมัดชูพุ่นแล้วได้
เอาไปมัดพุ่นเลยบ่โอ้เอาเอาเอาปอกไปแล้วบ่
หืม
เอาปอกไปไป
บอกมันได้ไปแล้ว
ไหนบอก
ดี
เพิ่นคือเอาวางอันละนิ้วละนิ้วหนึ่ง
นี่พ่อเนี่ยมันไม่กินองุ่นจะได้สดชื่นพ่อนี่กิน
เพราะว่าเอาสิมัดข้านบนข้านล่าง
ถามมึงตัวคือเอาไปวางอันละนิ้วอันละนิ้ว
เลย
เอาปอกสิปอกมาทำดอก
แต่หนูไม่มียอดผู้ติดตาม
อื้อวางดึงเอานะเดี๋ยวเดี๋ยวมัดบ่บ่
เอาไปมัดฝั่งโน้นใช่ปะ
เอาไปซื่อๆ
ไปไปหนูมัดตั้งนาน
อืม
นั่งดูคลิปก่อนยังไม่ได้ปล่อย
มาแล้ว
ยังไม่คนมองถึงชั่วโมงยังได้กินชาบู
ไป
เอาอันบ่
ไป
กินด้วย
จริงเหรอ
ไปแล้วอยู่
เจ๊อิดแตกบ่แห้ง
ถามจริงๆไม่เบื่อเหรอชาบู
อย่าให้อิฐเขาแตกนะ
กินไม่ค่อยได้
เจ้ากินข้าวไหม
กินเลี่ยน
เจ้ากินข้าวไหม
กินข้าวมันอร่อยกว่า
นั่นไงก็ค่อยชอบชาบูกว่า
ไปปะ
อย่าอย่าชอบใครชอบมัน
ยังไม่ได้ว่าอะไรเลยนะนุแอนพี่ยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
อะไร อะไร อืม
ไม่พูดแต่คิดไง
เอายังไม่ได้คิด หาเรื่องมันได้คิดมาตอนมาตอนบ่ายนี่แหละ
ไอ้นี่ นี่ เก็บปากจิ้งจกนี่
ไหนปากยิงตัว
นี่ปากจิ้งจก ปากจักเก้น
โอ้ยแต่ของไอซิดกับยังว่าของเขาไงวะ
จางตัวของเรากระดาวมองชมปล่อยคิดตรงนี้นะ
หัดเอาผู้ใดเป็นมาตั้งแต่เกิดเดี๋ยวคอยบอกเจ้าหลายเทื่อละตัว โอ้เนาะ
นั่นเอาไปเก็บขยะอยู่
อยู่ซื้อก็ยังซื้อให้แล้วเจ้าเนาะมานี่
พอดี
อ่า
งาน
มาก็มาตะทนนะเว้ย
ที่ละที่ละกับคนมาในบ้านนี่
ตอนเด็ดละบาท
ผู้ใด เป็นมาตั้งแต่เกิดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนี่ยหัดเอาละว่าเจ้าเกิดมาจะมีแล้วบ่เมียก็ได้เดี๋ยวนี้
อ้าว
อือ
บ่เกี่ยวกันนั่นน่ะ
อืม
ไว้ตกใจได้เมื่อกี้
ว่าเพราะว่าบ่ถนัดงานก่อสร้างก่อสร้างประสัตว์คือบ่ไปนอนอยู่ป่าหญ้าพุ่น
โอ้ยบ่ได้แล้วเนาะหมดกัดแล้วเนาะ
เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดหยังบ้านนั่น
ปวดแล้ว
โอ้เว้านี่เนาะ
พี่พี่แดงไอ้คนละเส้นนะพี่พี่ยกเหล็กขึ้นอ่ะ
เอา
เอาได้มามัดมามาขันเนี่ยมาหมุนเนี่ย
โอ้ ย
มานี่
ไม่ผมผมผมกำลัง
มาก็มาตะพ้นผมบอกแล้วจังหวะ
ครับ ถามลูกค้าอยู่
ผู้เดียวก็ใส่หลายอันแท้ครีมเดี๋ยวนี้
เอามาให้ซอง
โอ้ใช้ทั้งครีมใช้ทั้งเซเซรั่มเลยคุณลุง
เออจัดไป
อ่ะพี่พี่แดงมามาขันตรงนี้พี่แดง
ไปมัดเจ้านั่นน่ะ
มาผมผมนี่เลยที่มัดผู้นี้ผู้นี้มามัดอันนั้นเนี่ยเอาขี้มาขันเนี่ยเดี๋ยวได้ฟ้ามาได้งานเข่าเลย อย่าบอกใครนะอย่าบอกใคร
นู่นนู่นโอ้โหต้องให้วิศวกรเขา
จะเป็นมาตั้งแต่เกิดจะบ่เฮ็ดหยังก็ได้แล้วนี่เมียจะมี
ให้วิศวกร
มาบอกใครนะ
เกิดมาจะมีเมียหรือบ่
เขาดีกว่า
อ๋ออัน
ก็
ขนาด
นั้นคือ
หาเอาละวะใหญ่ละวะจะมีเมียน่ะนะ
หยิบไอ้นี่ยังหยิบกันคนละเส้นเลย
คร
เอาวิศวกัร
บ
เออ
เออวิศวกร
วิศวกะเราเนี่ย
เฮ้ย
แบบหลายเอาไว้จะปูแน่นี่นะ
อันนั้นของคุณเหรอ นี่ไงเม็ดไอ้เนี่ย
คนใกล้เจ้า
เนี่ย
แต่ก็เฮ็ดมัน balance ฝ่ามือได้ลำเอานี่นะ
อย่าอย่า
ใคร
มามานี่บ่ว่า
จนเพิ่น มัดจนแน่นแล้ว
มาในนี่บ่
ครับหลุดออกมาหลุดออกมาครับบ่ทัน
นะ
ใคร
ได้มัด
นี่อันนี้ก็ได้นี่
เออต้องบอก
ใครบอกว่า YouTube ที่นี่ลำบากล่ะ
แต่มันมี
ทำไปกินผลไม้ไป
ช่องว่างระหว่างเมื่อสีเมื่อหยัง
แถมของนอกอีก
บ่เอาอันนั้นมาใส่ติ
อืม
อย่าเฝ้ารูปลงนะแม่กับว่าท่านมัดเฮ็ดไปตรงๆมาเฮ็ดไปนี่เขาหูว่าพอท่านมัดเขาจังสิมามัด
อยากร้องทำ รำทำเพลงก็ได้
โอ้ได้อยู่
พับลงเขาก็ว่ามัดแต่ฝ่ามือได้ลำเลยเนี่ย
ว่าที่เจอฝ่ามือวรหันในพี่น้องไงเขาต้องแบ่งปันความสุข เอาผู้เดียวไม่ได้แล้วหงายเงือบนะ
บ่พี่ใช่กับลุงพันธุ์เนาะนี่เนาะ
โอ
โอ้
้
เฮ็ดให้แต่เล่าให้เลยนี่
อัน
เอาก็พัก
เว้ามาน่ะ
พักที่ใช่เด้
เป็นศูนย์ศูนย์นะตัว
เอาแล้วนี่มารับต่อ
ไม่ให้เอสชัยเบาหน่อย
ธรรมดาพี่น้องเอ้ยเพิ่นไม่ได้เพิ่นนอนแยกกันทุกวันนี้เพิ่นไม่ได้นอนด้วยกัน
เออ
นั่นฉันเว้านั่น
อย่านายพันสีนายพลนะอย่านะเออ
เนี่ยเขาบ่กินหม้อหน่วยนี่นะบ่เขากินมานะมาเขาวหลามไปต้นแห้งเบิดนะผ้ามีแล้วนะ
มีดอยู่ข้างล่างอะเจ้าลุงมีดอะ
ไหน
แอดมาร์ทเอามีดมาให้น้ำแน่มีดอยู่ข้างล่างอะมีดอยู่กระจายผลไม้ข้างล่างจ้า
นี่คือปลาบุญทินนะแนวสีดน้ำได้ไหมแบบหัวกระจายบ่กระจายนะปลาบุญทินเอ้ย
มันจะล้มมันจะล้มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยซ้ำดักปักแตกเลย
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งตรงนี้มันนั่นอยู่ เดี๋ยว
รัดรัดด้วยก็ได้
เดี๋ยวแป๊บเดียวเหล็กไม่ได้ดัดเพราะว่ามันจับใช่ใช่
ปลาชิดดากเจ้าขี้ไล่ได้ชิดเอ้ย
ต้องดัดก้อนแล้วออกมา
อะ
ขี้ไล่เพราะว่าดากเจ้าน่ะแม่
เบิ่งแตะดากข่อยได้เดี๋ยวนี้นะ
ของแท้ของแท้มันต้อง
เบิ่งแล้วไม่ใหญ่ม่นแล้วเบิ่งแล้วหนีแล้วผู้
มันมันมันต้องแบบนี้นะมันถึงเป็นของแท้พี่น้อง
เหยียดดากชิดแล้วก็ไปแล้วผู้
ไปแล้วบ่
ไปแล้ว
ให้เราไปรถ
อ๋อพี่นะ
เราค่อยบ่ได้มาเดินดากข่อย
นี่เอาไปยังนี่
ทายอย่างเพิ่นบ่
บ่รู้ใส่จักเส้นสองเส้นบ่รู้
สองเซนครับ
แล้วก็เอา
แล้วจะต้องเซนนั่นแหละครับ
เอาน้ำมาขวางมาบัดนี้หรือเอาไว้แบบนี้เลย
อันไหน เรื่องจ๋า
ยันว่ายันว่าขวางเป็นอันนั้นลงไปอีกนะ ขวางมั้ง
ตังก็จังพาเฮ็ดดอกเขาเว้าเว้าบ่คือเว้าไปเฮ็ดก่อสร้างบ่เป็นบ่คือฮู้จักคำเว้าแท้เดี๋ยวนี้
เออกูจักสิขวางอีกนี่
โอ้ย ก็ก็ถามผู้
ขวางนั่นขวางนี่ฮู้จักเบิดมันบ่แม่นดอกบ่เคยเฮ็ดอันนี้นี่นะ
แย่ง
ก็ถามผู้รู้
โอ
เออ้ มันว่าเพราะว่าว่าตามแดดบ่เป็นบอกก็บอกเอาอีกละ
มันสิตัวเดียวนี่น้อยเนาะ นี่ล่ะเขาเรียกว่าผู้เฒ่า
หัวพ่อบ่ได้เฮ็ดเนี่ยดิ
ผู้เฒ่าตัวเล็กน้อยแบบนี้ล่ะเขาว่านั่นน่ะ
โอ้ย
โอ้สีจะลมไส้เนาะเจ้าเนาะเจียงเมียงเอ้ย
เอาไปเอามาเพราะว่าเว้ยฟังไปตีตาตาบ่มีบอกก็บอกเอาอีกละ
เนี่ยเนี่ยนี่ข้างบนอีกสองอันเนี่ย
เอ้ยมันบ่แม่นดอกว่าบ่เป็นน่ะนะ
ทั้งพี่ทั้งน้องนี่ล่ะเนาะ
มันสิตัวเดียวดอกแบบนี้นะ
โอ้ยแต่พ่นเว้าหลายแท้มือ มามาสิได้
เอ๊ะ
เอาโอ้ให้ผมฮุบมาเนี่ย
ให้มันออก
โอ้
เจ้าก็รูปออกมาจากนี้
ย โอ้ย
ปิดปิด
มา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 
โอ้ยคดอยู่เลยไอ้ชาย
เรื่อง เรื่องกวาดนี่ถนัดอยู่ได้ว่าอย่าบอกใครพี่น้องเอ้ย
เออเนาะผมนัดดอก
อยู่ดีอยู่นี่
เก็บงาน
จับไหม
เป็นงานโคตรงนั้นเนาะ
เราเป็นคนมัด
เนี่ยอันบนอะ
เอ้าจะเศร้าไทยหรอบ่
เท่าแล้วสร้างดาบเจ้า
โอ้ยเดี๋ยวนี้ว่าสร้างดาบข่อยข่อยว่า
อืม
ข่อยแนมดูดู
ของไผนอนอยู่อะ
ผมเงือดไหล
โทรศัพท์ไหน
ทายไปทางใดก็เห็นผ่นว่า
ก็ก็เห็นต้นท้ายไปหมดแล้วก็เห็นดิ
เอาหมดหมดพื้นโทรศัพท์เฮาอยู่ใส่นะ
แต่แต่ว่ามัน สร้างด่างเฮาข่อยว่า
เออนอนอยู่ใต้พุ่นละ
ไม่เห็นดูปานนั้น
โอ้ไปนอนอยู่ดูพุ่นโอ้ยบ่ได้ถ่ายคลิปแล้วครับบ่นอนมาตั้งแต่หึง
มันเฮ็ดเวียกบ่เป็น
โอ้เอาบ่เป็นหยังซะ
เออทำไมไม่ไปตั้งนั่นน่ะ
ตั้งตั้งไว้
อย่าหิวแสงเลยนะ
โหลดโหลดก่อน
โอ้ยก็พอมีคลิปนำเพิ่นแหน่เห็นว่าก็ได้
ต้องเอารถมาให้มาบอส ไปเอาแม่ไปเอาแม่เจ้า
ข่อยบ่ค่อยมีแสงบ่เห็นบ่มีแสงเลยผมต้องการแสงเลยเดี๋ยวนี้
บ่เพิ่นต้องการแสงมิตรทางตะมิตรแสงมาหาข่อยติ
ถึงได้ง่ายๆนึงเนาะว่าเนาะเวลาแล้วสอน
อันนี้มันคือมาก่อนยังไง
สอนฝึกสอนเทื่อหนึงแล้วหากลืม
ฮะ
เออมันลืมได้กันเออไม่ได้นำ
มันมาเบิ่งอยู่อ๋ออันนี้มันเป่าแก๊สบ่เลยบ่ได้พิจารณาอยู่นะ
นั่นเอาครบครบสองครับ
อยู่อันแค่หู ทีมมันเนี่ยเดียวพี่
สองอันเอาขึ้นมาเมื่อกี้
มันมีสามจึงหาบ่พอ
เดี๋ยวจะเราไปตามไหนไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาให้ทีมไปเพื่อมันสิมีอยู่
เอากล้องมาพร้อม
บ่แม่นเล่นไกลหรอกผมสิได้
บ่ต้องไปหรอกบ่ต้องไปหรอกอยู่ที่นี่ล่ะ
โอ้ยเนาะ
เจ้าบ่ต้องหาทางหนี
บ่ย
อยู่เฮ็ดเบี้ยของเขานี่
ไม่ต้องหาทางนี้
ทั้งขึ้นทั้งล่องเลยว่ะนี่
ลุงรู้ทัน
โอ้ย ทันแล้ว
ไปอีกชั่วโมงหนึ่งพุ่นละจังรถมาเจ้าว่าข่อยเบิ่งเสื้อคนนี้นะข่อยเบิ่งงอนด้น้เจ้าก็ฮู้จักเลยเดี๋ยวนี้
เอ้ยลุงรู้ทัน เอ ย อืมนี่คือนี่ของใครของอ๋อของหมวดฟื้น
โอ้ยเบิ่ง
ให้สโลแกนเจ้าอยู่ในนี่น่ะ
เบิ่งตามตัวตรงๆให้ดีกว่า ว่าไงแนวมันสิแม่นๆเลย
มีอย่างลุงหาทางลอยอีกแล้วบ่ฮะ
เอ้ยสิหาทางหนีน่ะแต่เพิ่นสิไปหาครีมอีกก่อนเพิ่นว่า
นี่นี่นี่
เขาเอามาเบิดแล้ว
อ๋อ
อันพ่อใหญ่หมื่นโทนี่หมื่นตำรวจโทนี่ยังบอกว่าเอาให้สร้างไปสร้างเอาเมื่อบ้านเหรอเพิ่นว่า
เมืองตำรวจโทบ่
ไปหาหลักฐานมาเป็นตำรวจนะก้าวหาผู้นั้นก้าวหาผู้นี้นั่นน่ะ
เมืองตำรวจโท วันนี้บอกเกี่ยวกับเฮาแน่นี่เกี่ยวกับเฮา
เอ้ย
เออเอ้ย หยดหดในหดมือ ไว้
โอ้ยศนี้อยู่ดาวอังคาร
ง่ายใช่ปะ
ยศนี้อยู่ดาวอังคาร
ไม่มวดเอามาแล้วบ่โทรศัพท์อ่ะ
เออเดี๋ยวจะไปเอาให้
โอ้บ่เอาน้ำเพิ่นยังดี
เห็นเนาะ
เดี๋ยวไปเอาให้
โทรศัพท์
เห็นเนาะ
ครับ
สาธุเอาแม่พุ่น
โอ
โอ้ แดงหุ่น
โอ้
นึกว่ารถป้ายแดงรถแดง
สาธุ
งามงามงาม
เดี๋ยว
สาธุพูดพูดรถเขา
ลุงครับขออนุญาตไปบ้านม่วงซื้อวัสดุก่อน
หมดพื้นอีกอันหนึ่งด้วยครับ
ไปบ้านม่วงซื้อวัสดุไปรีบไปรีบไปเดี๋ยวบ่ทัน
ขออนุญาตไปบ้านม่วงก่อนกันโอ้ยเห็นว่าก็ได้ คนอื่นเขาก็กระทางมัดเหล็กมัดหลา อันนี้มองไปทางถนนหมู่ เห็นก้อนหมูโอ้ย
เจ้าเบิ่งแหน่ว่าเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้น่ะ
สายตานี่ยาวไกลเนาะ สายตายาวไกลจริงๆ ผมเชื่อแล้ว ไม่คิดไม่ฝัน
ไม่คิดไม่ฝัน
ใส่ไม่เก่าพอ
พ่ออยู่บ่
เรียบแล้ว
เท่าไหร่มีมีเท่าไหร่ มีเท่าไหร่ เดี๋ยวมาเท่าไหร่บ้างครับ
หนึ่งสามสี่ห้าหกเอามาอีกสาม
เออเดี๋ยวไปเอาให้
เอามาอีกยักษ์พุละยักษ์สิบสามพุละ
ฮะ
โอ้ยเราเธอมันได้ใส่อีกเด้มามามาร่วมสกรรมตัวนี้
ถ่ายตามหมวดพื้นบ่ได้แต่กล้อง
เอา
ไปเอาคลิปนมูเนี่ย
ไป
ดินโกยขึ้นยัง
พูดพูดชุบพูด
ฮะ
ชุบออกมาเลย
ดินละโกยขึ้นยัง
ชุบเบิดนะพอพอชุบมันเบิดบ่พอเฮาเอายัดเขาต้องเอาย้ายไป
เกี่ยวคานใส่ดินโกยขึ้นไม่ได้ ย้ายไป
มีย้ายนี่นี่แล้วก็
ปล่อยเขามัดนะพี่ดูความก่อน
เครื่องกันเลยนะเอา
คุยกันสองคน ไม่ให้คนอื่นรู้เรื่อง
โอกาสเนี่ย
ตำรวจโท
โอ้โอ้เมืองตำรวจโท
เพราะเพิ่งจะไปทางโน้นอันตัวใหม่ก็คือเข้าทางนี้
คุยกันก็ไม่ให้เรารู้เรื่องด้วย
เดี๋ยวตัวนี้ออกไป
มีหนึ่งเดียวในโลก
มาให้ยัง
ตัวไม้ยังมา
โอ้ยมัดแล้วก็มาเข่าเท่านี้ก็ได้อยู่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว แต่มันละเร็ว
มาเดี๋ยวว่า
อันนี้ก่อนเด้อ
อันนี้เหรอ เอามาใส่สองเส้นเทิง
เนี่ยกับอยู่กับนายช่างวางนี่หว่า
สองเส้นเทิงสองเส้นเทิง
อ้าวอันไหนเป็นอันไหนเนี่ย
เอาสองเส้นเทิง
เอาเส้นเทิงเอาตัวนี้เอา
เอาอันไหนเป็นอันไหนเนี่ยอ่ะ
อันนี้อะอีกอันนึงอะเออ
เออ
เอาจับให้เขาอะให้เขามัดก่อน
เออ
โอ้อยู่กับนายช่างวางนี่หว่า
เครื่องแล้วบ่นี่นี่นี่
เอาต้องเครื่องก่อนพ่อ
โอ้นายช่างหวาง
อืมเอาจับให้
อืม
จำมาไปนะ
โปรเจกต์ใหญ่บ่
หมุนไว้แน่นๆนะหมุนแล้วเด้
อืม
ง่าหรอกหมุนมันอยู่บ่โอ้ยมันไม่ได้มันรอดเลยเอาไปป้าอี
อยู่กับนายช่างหวาง
มันเจ็บแล้วสิมามึงเจ็บบ่ได้มาเลยเนาะ
ลงเลยใช่ไหม
บางเส้นสั้นบางเส้นมันก็ยาว อยู่กับในช่างหวาง
ต้องเอายาวไว้ก่อน
แต่ตะลุงไม่มีใครกินผมกินคนเดียวเด้อเด้อ
แม่นแล้ว ไปไปโลด
เดี๋ยวตัดใส่เสียงเพลงดีกว่า
เออตัดเสียงตัดตัดเสียงว่าวออกเอาเสียงเพลงใส่แทน
จบย้อนย่อยอมหูบฉันนะ
โอ้นี่นะอมอมแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหมอมแล้วเนี่ยอมแล้วผมจำได้
โอ้โหต้องใส่ถุงมือก่อน
เนี่ยพอดี
จูนไป
เอาไปเผาไฟใส่ของที่นี่
ลงพื้นรองเท้ามันรุด
ถ้าน้องตัดผมหน่อย
บอกพี่พ่อเนี่ยไม่เคยบอกพาไป
เขาโทรเสียงรถพอแล้วไปยังบอกเท่าได้พาน้องไปนะ
เขาเบิกไปเอาขนาดนี้มา
โอ้ยกูทางทางออก
เรียทางมาเอามาห่อ
เขาไปเอาอย่าง
แล้วทางน้ำนี่ทางน้ำหยุดเงี้ยนเลย
ใช้ต้นไม้คุณไหมเออแต่ก็อย่า
เอาใส่ก็ลงมาเก่าตัวหนอได้พูดแล้ว
แต่ก็อย่า
ใส่มันเลยมาหาข่อยที่เก่าแม่
เออ
ไปนะไปกับป้าแตนไปโน่โน่ฮะพาเราบอกบอกมันปิดเสียงเราบอกว่าพาไปลูกพาลูกไปตัดผมไปมาเรามาโทษกันได้ว่าพากันมาพาไปนั่นน่ะได้คนนี้เป็น
นี่จะก็จะยังอย่างนี้ที่หลัง
แสงเนาะ
ปีนมัดทีนี้ลงนี้ทีนี้
ก็แสงมาหาเรื่อยไล่ตัวที่ตลอด
มัดก่อน
เอาพลิก
อ่ะพริก
ที่เดียวยังไม่
พลิก
ได้มัด
ฮะ
เออเขาจะให้พริกก่อน
พลิกพลิกพลิก
เออ
อันนี้อันนี้ไปกล่องอันนี้ไว้
มันอย่างอีนี่
เออ
เยี่ยม
อร่อยเลย
เรียกว่าภาษายวนมัน
เออรู้เรื่องกันสองคน
อืมเท่านั้นแหละ
โอ้โห
อ๋อผมมาอยู่นี่สักปีพูดได้เนี่ยผมไปแถวไอ้ประโคนชัยทีไรแล้วผมอ้าปากทุกที
ไม่ถึงปีแล้วนะ
โอ้อยู่ตั้งนาน
อ้าปาก
ห้ามขึ้น
เขาคุยแล้วเขามองหน้าเราไม่นินทากูปะวะเออถ้าลุงหวางไม่มานี่ไม่แล้วนี่อืม
ต้องมาทุกวันนะ
ต้องมาทุกวัน
มาอยู่ที่เลยละ
อืม มาอยู่นี่แหละ อืม ลูกเลิกก็ปล่อยไปบ้างโพะเมะก็อยู่ไม่เหรอ เออโพะเมะอยู่ยากอะไรลุงหวางมาอยู่นี่แหละ
นี่เนี่ยไปคือจะบ้าน
นั่นนั่นไปอีกแล้ว
เอาแต่เช็ดดอกเลย
ออกดินออกแล้ว
เอาแต่เช็ดดอกก็พอ
อ่ะเหลือเทโอ้เหลืออีกอันหนึง
หมุนหมุนหมุน
ยังไม่ได้หมุนเลย
อืม
ทั้งนี้ก็ยังไม่ได้หมุน.